ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe แหล่งข้อมูลยานยนต์ระดับพรีเมียมที่คุณไว้วางใจได้ ซึ่งเรานำเสนอรีวิวเชิงลึกข้อมูลจำเพาะล่าสุดและการวิเคราะห์ฟีเจอร์ของรถยนต์รุ่นที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก และวันนี้เราขอพาคุณไปสัมผัสกับความโดดเด่นและความประณีตของ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวที่ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มรถกระบะด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์หรูหราที่สะท้อนทั้งความพร้อมสำหรับการผจญภัยและความมีระดับ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวไม่ใช่แค่รถกระบะเพื่อการใช้งานเท่านั้น แต่เป็นการประกาศตัวตนอย่างชัดเจน สีขาวช่วยขับเน้นเส้นสายและโครงสร้างของตัวรถให้โดดเด่น ดูมั่นคงและสง่างามด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวและไฟส่องสว่างกลางวัน เพิ่มความสง่าบนท้องถนนกันชนสีเดียวกับตัวรถและเส้นสายที่โค้งมนยังช่วยให้รถดูโฉบเฉี่ยวและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมลุคสปอร์ตส่วนระยะความสูงจากพื้นยังคงเหมาะสมทั้งสำหรับการขับในเมืองและการลุยเส้นทางออฟโรด ใต้ฝากระโปรง Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้ดีและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น โดยไม่ลดทอนความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของ Hilux ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือขับทางเรียบ รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายและความหรูหรา ตัวเลือกตกแต่งภายในโทนสีขาวดูสะอาดตาและทันสมัย พร้อมวัสดุเกรดพรีเมียมที่มอบสัมผัสหรูหรา แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับช่วยให้ดูข้อมูลได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา ปุ่มสตาร์ทรถและระบบเสียงคุณภาพสูงที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคันเพื่อทัศนวิสัยที่ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งสำหรับคนขับและผู้โดยสาร พื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขวางสามารถบรรทุกอุปกรณ์หรือสัมภาระได้หลากหลาย และยังมีความสามารถในการลากจูงที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงเรื่องการประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้นจากรุ่นก่อน ที่ Auto Vibe เราเจาะลึกในทุกรายละเอียดของรถยนต์ที่น่าสนใจ และ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า สีขาวคันนี้คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยดีไซน์ที่ไม่ตกยุคฟีเจอร์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ทำให้รถคันนี้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสไตล์และความทนทานในคันเดียว ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวตรงไปตรงมาฟีเจอร์ล่าสุดและข้อมูลรถยนต์สุดพิเศษเพิ่มเติม อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Auto Vibe และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักรถไปกับพวกเรา